สวัสดีครับผมออฟจากช่องผู้พิชิตอุปสรรคนะครับวันนี้เรามาเจอกันอีกเช่นเคยในคลิป EP ที่ 63 สำหรับพี่ๆน้องๆคนไหนที่เข้ามาดูแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามช่องน้อยผู้พิชิตอุปสรรคด้วยนะครับผม วันนี้ ผมก็จะมาคุยถึงเรื่องราวของลูกศิษย์ผมคนหนึ่งที่ชื่อทวีศักดิ์นั่นแหละ เพราะว่า เป็นวิธีเลิกพนัน ซึ่งไม่ถูกใจใครหลายๆคนในที่นี้ เพราะว่า มันเป็นการเลิกพนันที่ โหดมาก หรือมุมมองของแต่ละคนว่าบ้ามากเลย ทำไมถึงทำอย่างนี้ทำอย่างนี้เพราะเหตุผลอะไร เดี๋ยวทุกคนไปฟังเรื่องราวของการเลิกพนันกับ น้องทวีศักดิ์ และวิธีเลิกของน้องเขาว่ามันเป็นมายังไง สำหรับทวีศักดิ์นี่เป็นพนักงานของบริษัทแห่งหนึ่งใน ปทุมธานีนี่แหละ คือทำงานในโรงงานมาทั้งหมด 6-7 ปี ก็ได้เงินเดือนประมาณ 16,825 บาทก็ถือว่าเยอะนะครับผม ก็รู้จักพนันออนไลน์ ทางโทรศัพท์นี่แหละ แล้วก็เพื่อนฝูงด้วยแหละคือพากันเล่น แล้วก็เป็นหนี้เป็นสินเขาก็อย่างที่ผมบอกใหม่ๆมันก็ได้แหละพอเล่นนานๆไปมันก็หมด ทีนี้ก็ได้ เข้ามาหาผมนี่แหละ โดยที่รู้จัก ในนามเพื่อนของเพื่อนอีกทีนึงแนะนำให้มาหา ซึ่งตอนทวีศักดิ์มานะขี่วินมาหาผมเลยนะ ก็คือ อยากรู้ว่าเลิกพนันมันเป็นยังไงอะไรเงี้ย พอได้เจอกันผมก็ให้เบอร์โทรผมไว้บางส่วนแล้วก็ คุยปรึกษาหารือกันว่าต้องเอาอย่างนี้นะ ทวีศักดิ์น่าจะเข้ามาหาผมตอนประมาณเดือนกุมภาแหละ ถ้าจำไม่ผิดตอนนั้นน่ะ และแล้วก็ น้องเขากลับไป แต่คุณเชื่อไหม พอ ผมโทรไปหา น้องเขาก็บอกว่าเหมือนจะหวนไปเล่นอีก ทำยังไงก็เอาไม่อยู่ เพราะว่าไอ้นี่มันนำพาให้ทวีศักดิ์เล่นตลอด แล้วก็ไอ้นี่ก็คุมไม่อยู่ เงินที่ผมบอกว่าให้ออมไว้ใน ออมสินเลิกพนันก็เอาไปเล่นจนหมดไม่เหลืออะไร ทีนี้ก็กลับมาหาผมอีกประมาณ เกือบจะสิ้นเดือนกุมภา ก็มาหาแนวทางเลิกใหม่อีก ก็คุยกันอยู่ลักษณะเดิมๆเลยพยายามแบบ ระงับ เอามือของตัวเองรั้น ใจของให้ได้ ก็เหมือนจะดีแหละ ก็คือกลับไปปฏิบัติ สุดท้ายก็เล่นอีก หมดอีก ด้วยเพื่อนฝูงชักชวนอะไรหลายๆอย่างเอาไม่อยู่แล้ว แล้วก็มาหาผมใหม่กลางเดือนมีนา รอบนี้ เงินโบนัสอะไรที่ออกมาเนี่ยหมดแล้ว รอบนี้ ต้องใช้หนี้บางส่วนประมาณ100,000 กว่าบาท ทีนี้ผมก็บอกกับทวีศักดิ์ว่า เอาอย่างนี้แล้วกัน วิธีต่อไปนี้จะเป็นวิธีที่ ไม่มีใครเขาทำกันแล้วก็โหดกับเราขอให้เราตั้งใจด้วย ถ้าเราทำได้เราประสบความสำเร็จแน่นอนและก็มีเงิน ก้อนหนึ่ง ที่จะเอาไปให้แม่ต้องเท้าความก่อนนะทวีศักดิ์ก็มีแม่ อยู่คนหนึ่งแต่พักหลังไม่ได้ส่งเงินไปให้เลยเพราะไอ้ พนันนี่แหละ ถึงทำให้ไม่มีเงิน ต้องไปยืมเขากินในทุกๆเดือน ทวีศักดิ์ก็บอกว่าการเลิกพนัน ของพี่น่ะ ผมทำมาหมดแล้วแต่ว่า ใช้ไม่ได้เลยผมก็ ห้ามใจผมไม่ได้ห้ามมือผมไม่ได้ผมก็เล่นเหมือนเดิม ผมก็บอกว่ารอบนี้แหละ ยังไงมันต้องได้เอาไว้ถึงที่สุด ผมก็เลยบอกกับทวีศักดิ์ว่าเดือนมีนาคมให้เข้ามาหาผมสิ้นเดือน ทีนี้จะเอาจริงเอาจังเลย เอาให้ถึงที่สุด เงินเดือนออกเอามา ให้ดูว่าเหลือเท่าไหร่แล้วก็จะชี้แจง รายละเอียด ในแต่ละ แขนงที่เป็นหนี้อะไรอยู่บ้างเหลือเก็บเท่าไหร่ก็จะแจงให้ แล้วเดือนมีนาคม ทวีศักดิ์ก็มา แล้วก็มายกมือไหว้ผมว่าผมพร้อมแล้วครับที่จะเป็นคนใหม่แต่ก็ไม่รู้ว่าจะกลับไปเล่นอีกหรือเปล่าชีวิตแย่มากเลยตอนนี้สงสารแม่ แล้วผมก็บอกว่า เอาอย่างนี้แล้วกันนะ เรา หักลบกลบหนี้แล้วทั้งหมดเหลือเงินใช้กินประมาณเท่าไหร่ น้องเขาก็บอกกับผมว่าเหลือประมาณ 4,000 พี่ที่พอฝากได้เอ้ามันก็ยังเหลือนี่ ทีนี้ ผมก็เลยบอกว่าออมสินที่พี่เคยให้เรา ฝากไว้ในแต่ละเดือนนี่อยู่ไหมอยู่ครับพี่ โอเค นั้น เงินที่เหลือ 4,000 น่ะ อยู่ไหน ผมก็ถามแหละ ทวีศักดิ์ก็บอกว่านี่ไงพี่ สมมตินะครับ เรามาเนี่ย เอามาด้วย ทีนี้ผมก็เลยบอกว่า ฉีกเงินแบงค์พันตัวนี้ซะ ให้มันเหลือค่อนอ่ะ ฉีกเลยทุกใบ4ใบฉีกหมด ทวีศักดิ์ว่าพี่เอางั้นเลยเหรอ ใช่ ฉีกไว้เลย แล้วเอาเงินที่ฉีกนั้นไปไว้ในออมสิน ในแต่ละเดือน แล้วให้เองมาที่นี่แหละมาวิ่งมาอะไรก็ช่าง โดยที่ปราศจากการเล่น จนถึงเวลาที่ ธนาคารแต่ละ ที่เขาปิดทำการแล้ว คือ น้องมันก็ยังไม่รู้อีกว่าจุดประสงค์ของผมคืออะไร แล้วมันก็เป็นคนฉีกแบงค์พันต่อหน้าผมแหละผมให้ฉีก อ่ะ พอฉีกเสร็จแล้วปุ๊บ ก็ให้มันเอาไป เก็บที่ห้องปกติแล้ว แล้วก็ คุย เข้ม เรื่องการเลิกทุกอย่างเวลาไปทำงานทำอะไรเนี่ย พยายามติดตาม แล้วก็ประมาณเดือนหนึ่งผ่านไปพอเดือน เมษา ก็คุยกันอยู่พักหนึ่งแล้วก็มันก็กลับบ้านไปหาแม่ แล้วพอมันขึ้นมามันก็เอาเงินเดือนมัน มาให้ผม ดูว่าต้องทำยังไง ทีนี้เดือนเมษาก็เหลือ 4,000 หลังจากหักค่าใช้จ่ายอะไรเงี้ยผมก็ให้มันฉีกอีก ฉีกแบงค์พันนี่แหละ ฉีก4ใบ เหมือนเดิม แล้วให้มันเอาไป ไว้ในกระปุกออมสินของมันนี่แหละ เดี๋ยวเราไล่ดูนะ พอเดือน พฤษภามันเหลือ 3,000 ก็ฉีก แบงค์พัน3ใบ แต่มิถุนาเหลือน้อยหน่อยตอนนั้นคือส่งไปให้แม่เตรียมทำนาเหลือ 2,500 ฉีก 2,500 กรกฎาคมฉีก 3,000 แล้วก็สิงหาคมฉีก 4,000 กันยาฉีก 3,000 อันนี้คือผมจดไว้นะครับผม12 ตุลาฉีก 4,000 บาท พฤศจิกาฉีก 3,000 แล้วพอเดือนธันวาคม จิตใจมันนั้นก็เริ่มดีขึ้นแล้ว เพราะว่ามันเป็นเดือนแห่งที่โบนัสจะออก แล้ว ผมก็เรียกมันมา เนี่ย ตั้งแต่เดือนมีนามาจนถึงเดือนธันวาคมอ่ะ เองไม่ได้เล่นเลยใช่ไหม ใช่ครับพี่ แล้ววิธีเลิกพนันของ พี่ ที่พี่ ถ่ายทอดการปฏิบัติให้เองเลิกตามเนี่ยเป็นยังไงบ้าง มันก็บอกว่าเป็นอะไรที่บ้ามากเลยพี่พวกเพื่อนผมว่ามึงบ้าไปแล้วไม่มีใครเขาฉีกเงินแบงค์พันหรอก มีแต่มึงนี่แหละ วิธีอย่างนี้มันอยู่ที่ใจ ถ้ามึงทำอย่างนี้ก็เหมือนเป็นการดูถูกเงินอะไรเนี่ย แล้วผมก็มาคุยกับ ทวีศักดิ์ บอกว่าเองจำเอาไว้นะ ถ้าเราเล่นพนันทุกครั้งเนี่ย เงินที่เราเสียไปมันก็เหมือนเงินที่เราฉีกทิ้งนี่แหละ โดยที่ไม่มีความหมายอะไรเลย ที่พี่ให้เองไปออกกำลังกายมาอะไรที่ ให้ธนาคารมัน ปิดไปอ่ะเพราะว่าอะไร เพราะว่ากลัวเองเอาเงินตัวเนี้ย ไปแลก แล้วไปเข้าตู้เล่น เพื่อมาเล่นพนันใหม่ แต่ว่าถ้าเองฉีกเงินเหล่านี้ เองก็จะไม่สามารถเอาไปเข้าตู้ได้ แล้วการกระทำของเองมันก็ อยู่ระหว่าง การปฏิบัติ คือมันไม่มีใจฟุ้งซ่านที่จะไปเล่นอยู่แล้ว แล้วอย่างก็คือมันก็อยู่ในการดูของผมด้วย ว่ามันไม่ไปไหนแน่นอน ทีนี้ล่ะ วันนี้ พี่ก็จะพาเองอ่ะมานับเงินที่เหลือทั้งหมดที่ว่าฉีกไปในกระปุกอ่ะ ว่ามันได้กี่บาท แล้วก็จะนำเงินเหล่านี้แหละ กลับบ้านไปให้แม่ ถ้าเองให้เงินจำนวนนี้กับพี่ถือว่า เองกับพี่ไม่รู้จักกัน เพราะว่าพี่จะไม่เรียกรับเงินทองของลูกศิษย์แต่ละคน ซึ่งตอนนั้นมันบอกว่ามันจะให้ผมด้วยแต่ผมไม่เอา มันเลยบอกว่า อ๋อที่แท้มันก็เป็นอย่างนี้นี่เอง คือ เงินน่ะถ้าเราฉีกแล้วมันจะเข้าตู้ไม่ได้ คุณเข้าใจความหมายไหมคือ มันมีตำหนิหน่อยตู้มันจะไม่รับเพราะทุกครั้งมันฝากไว้ใน ออมสินน่ะ ของมันน่ะ เวลามันอยากเล่นมันก็จะ เอาไปเข้าตู้ เหลือไว้แต่แบงค์20แบงค์50 บาทเก่าๆแหละที่มันเล่นไม่ได้มันก็เอาไว้กิน ที่จริงผมไม่อยากทำอย่างนี้หรอกนะครับผม แต่ว่ามันเอาไม่อยู่จริงๆต้องทำอย่างนี้แหละกับคนประเภทนี้ แล้ว ทำไมถึงต้องรอให้ธนาคารในห้างสรรพสินค้ามันปิดให้หมดเพราะอะไร เพราะว่าถ้าเราเดินเอาเงินไปแลก 2-3 พันเขาจะให้แบงค์ใหม่มาแล้วเราก็จะเข้าตู้เล่นตรงนั้นเลย ด้วยการจำเว็บพนันได้อยู่แล้ว เห็นไหม ต้องรอให้มันปิดก่อน แล้วค่อยไล่มันไปบ้านไปอะไรเงี้ยไปนอนไปอะไรเงี้ย ให้มันทำอย่างนี้ทุกวัน ผลสุดท้ายเดี๋ยวก็จะรู้เอง แล้วมันก็ขอบคุณผมเป็นอย่างมากเลย แล้วพอนับเงินขาดตอนนั้นได้อยู่ประมาณ 32,000 กว่าบาทมั้งถ้าจำไม่ผิด คุณคิดดูได้ตั้ง 30,000 กว่าสมมติในเงินนี้มันเสียไปให้เว็บพนันน่ะเป็นเงินตั้ง 30,000 กว่าบาท ผมก็พามันไปแลกที่ธนาคารออมสินนะครับผม โดยธนาคารเขาก็งงว่าเอ๊ะมันขาดมาอย่างนี้ได้ไงผมก็ ต้องขอโทษด้วยผมก็บอกว่ามีปัญหากับแฟนที่จริงมันไม่มีแฟนหรอก แฟนฉีก แต่เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะว่าเขาก็มีการตรวจสอบอยู่แล้วว่าเป็นเงินจริงใช่ไหมครับผม นั่นแหละ พอเดินออกมาจากธนาคารออมสิน ผมก็ถามทวีศักดิ์ว่าเห็นอะไรไหม ว่าเห็นพี่เห็น เงินก้อนหนึ่ง ที่คิดว่าจะเสียพนันเหลือ 30,000 กว่าแล้ววันนี้กลับมาเหลือ นั่นแหละ มันก็มีส่วนถูก แต่พี่ให้เองมองว่าการปฏิบัติอย่างนี้มันเหมือนเป็นการดูถูกเงินไม่ให้คุณค่าของเงิน แต่โดยท้ายที่สุดแล้ว เงินเหล่านี้แหละ ที่คิดว่าเราจะต้องเสียให้มันทุกเดือนนี่แหละ แต่วันหนึ่งมันกลับมาอยู่ต่อหน้าเราได้ ด้วยการกระทำของเรานี่แหละไม่เอามือไปยุ่งกับมัน แล้วเงินเนี้ย ถ้าไม่เหลือบากว่าแรงหรือไม่อะไรเองก็เอาไปให้แม่เองทั้งหมด30,000 กว่าบาทเองคิดว่า 30,000 กว่าบาทน่ะเยอะไหม เขาว่าเยอะครับพี่ แล้ว ผมก็ไม่คิดจะเล่นอีกเลย บอกว่าถ้าวันไหนเองอยากเล่นอีกเองก็ฉีกเงินอย่างนี้แหละเองกล้าไหมล่ะ แล้วก็ฝากไว้ ในออมสินของเอง แล้วเองก็ค่อยไปแลก เป็นใบใหม่ ก็แค่นั้นเอง แล้วพอมันมาถึงที่วินกับผมแล้วมันก็ น้ำตาไหลอ่ะลูกผู้ชายอ่ะ ก็คือ ไม่คิดว่าวิธีนี้ จะเป็นวิธีที่ทำให้ตัวเองมีเงินก้อน กลับบ้านแล้วโบนัสก็จะออกมาสมทบอีกตอนนั้นมันเดือนธันวาคมแล้วไง เห็นไหม คุณลองคิดดูดิ ว่าวิธีบ้าๆ ของผมเนี่ย จะสามารถนำพาให้ทวีศักดิ์ กลับมา มีชีวิตที่ดีขึ้นแล้วมีเงินเก็บตั้ง 30,000 กว่าบาท เพราะวิธีเลิกพนันที่ ไม่มีใคร เอาแบบอย่าง ถามใครใครก็บอกว่าโง่มากเลยวิธีเลิกพนันแบบนี้ แต่มันเป็นวิธีเดียวจริงที่จะทำให้เด็กคนหนึ่งมีเงิน กับเขาบ้าง โดยที่ไม่หลวมตัวไปเล่นจนหมด แล้วก็ได้รับคำ ปฏิบัติจี้ ให้ คำแนะนำจากผมแหละจี้ให้ถึงที่สุดและสุดท้ายก็นำพาให้ทวีศักดิ์ ปฏิบัติได้จริงแล้วเอาเงินที่เองฉีก ไปแลกออมสินกับผมนั่นแหละ จริงๆผมก็ต้องขอโทษทุกๆคนเลยนะที่ทำวิธีเลิกพนันอย่างนี้กับคนนี้ เพราะฉะนั้นมันเอาไม่อยู่แน่นอน ทุกคนก็นำไปปฏิบัติได้นะครับถ้าถึงที่สุดจริงๆของใครหลายๆคนแต่ก็ อย่างว่าเลยเนาะอย่างที่เรารู้ เงินมันได้มาก็ไม่อยากฉีกหรอก แต่เคสนี้ขอเป็น กรณีตัวอย่างให้กับใครหลายๆคนเลย แล้วเขาเองก็ได้มีชีวิตที่ดีขึ้นแล้วเอาเงินเหล่านั้นไปให้แม่ เห็นไหม ชีวิตของคนเราเนี่ยถ้ามัน เอาไม่อยู่ หรือไม่ถึงที่สุดจริงๆ คนอย่างผมก็ไม่พาทำอย่างนี้หรอก มันถือว่าเป็นไม้ตายสุดท้ายแล้วในการเลิกพนันนะ คือทุกอย่างมันเอาไม่อยู่แล้วอ่ะ การปฏิบัติอะไรมันก็เอาไม่อยู่แล้วแต่เงินมันยังอยู่ แล้วผมจะทำยังไงให้เงินมันเสียไป ให้เงินมันหมดความหมายในตอนนั้น ว่าวิธีไหนแหละที่จะหมดความหมาย คิดดูแล้วมัน มีวิธีนี้วิธีเดียวจริงๆ นั่นแหละ พอเงินมันหมดความหมายใจเรามันก็ ไม่มีที่ไป กับมือเราลงมือปฏิบัติเนาะ สุดท้ายก็นำพาเราให้พบความจริง แล้วก็ กลับมามีค่าอีกทีหนึ่งตอนจะสิ้นปีคือนำเงินไปแลกกับธนาคารออมสินมานั่นแหละ อยากให้ทุกคน รู้จักคุณค่าของเงินนะครับผมถ้าเรารู้จักพนันแล้วเราจะไม่เห็นคุณค่าของมันหรอกผม มั่นใจเลยว่าทุกคนไม่เห็นค่าหรอก ฉะนั้นฝากทุกคนด้วยนะครับผม ก็วันนี้มีโอกาสได้มาอัดคลิปตอนเช้า แต่ดูแล้วช่วงนี้ก็คือ เหมือนจะเวียนหัวบ่อย น่าจะนอนน้อยแหละบางทีก็อัปโหลดวิดีโอมันก็ดึก บางทียันตีหนึ่งเลยนั่นแหละคือ มันต้องใช้ไฟล์ใหญ่มากนั่นแหละก็ ขอให้ทุกคนเข้าใจนะครับผมบางทีก็ พูดมาหรือผิด ถูกประการใดก็ ขอโทษพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยก็สภาพร่างกายยังไม่เต็มร้อยเท่าไหร่ น่าจะพักผ่อนน้อยแหละเลยมีอาการเวียนหัวมาแหละ นิดๆหน่อยๆไม่เป็นไร นั่นแหละสำหรับ ใครหลายๆคนที่ มีเรื่องไม่สบายใจยังไงก็ ผมก็มี ID Line ของผมอยู่คือ J เล็ก T เล็ก 25281985 คือแอดไลน์มาได้เลยนะครับผม ถ้าอยากได้รับเทคนิคการเลิกพนันดีๆก็ แอดไลน์เข้ามาได้ ส่วนไลน์กลุ่มก็จะรับแค่คนเดียวตอนนี้ก็มีน้องเข้าไปแล้วก็เต็มแล้วครับผมเพราะเราก็ต้องให้พื้นที่ส่วนตัวกับ น้องคนนั้นนะครับผม อย่างว่าถ้ามีไลน์กลุ่มมาเยอะมันก็จะเด้งเด้งนั่นนะ ซึ่งมีผลในการทำงานและครอบครัวของเราที่เราอยู่ด้วยจนถึงทุกวันนี้หวังว่าทุกคนคงเข้าใจ พวกทวีศักดิ์พวกสุทินหรือพี่มงคลบอยเทนกรอะไรพวกนี้เขาก็อยู่ในไลน์ของผมนี่แหละประมาณ30กว่าคนนั่นแหละ แต่วันนี้ก็ขอหยิบเรื่องราวของทวีศักดิ์มาพูดถึงหน่อยเพราะว่า คำว่ากลับ ไปเล่นใหม่เนี่ย มันเป็นยังไง มันเลิกยากมากนั่นแหละให้ทุกคน เข้าใจ โอเคสำหรับคลิปสั้นๆของทวีศักดิ์วันนี้ก็คงจะเป็น อะไร ให้ใครหลายคน นำไปปฏิบัติตามก็ได้หรือไม่นำไปปฏิบัติตามก็ได้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคล ถ้าเราคิดว่าเราเอาไม่อยู่จริงแล้วนำวิธีผมไปบัตรด้วยการฉีกเงินอย่างเงี้ย แล้วก็ให้อยู่ห่างจากสื่อที่จะนำเงินเหล่านี้แหละไปแลกเพื่อมาเข้าตู้เนี่ยก็ ลองปฏิบัติดู อาจจะได้ผล กับใครหลายๆคนนะครับ จริงๆก็ไม่อยากให้ทำแหละแต่มันเอาไม่อยู่จริงๆนั่นแหละลองศึกษา ทบทวนดูในสิ่งที่ผ่านมา ก็ไม่ใช่เพราะอย่างนี้เหรอช่องทางต่างๆเราเอาจนได้แล้วก็นำพาเราหมดไม่เหลืออะไรนะครับผม ฝากกันด้วย และสุดท้ายนี้ผมต้องขอจบ EP 63 ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าทุกคนคงได้ รับ เรื่องราวและการปฏิบัติดีๆ ในแต่ละคลิปแล้วกันเนาะรวมถึงคลิปนี้ด้วยก็ขอให้ทุกคนตั้งใจเลิกพนันให้ได้จริงจังกันทุกคนนะครับส่วนผมก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนเสมอพยายามดูบ่อยๆฟังบ่อยๆ ปฏิบัติบ่อยๆแล้วมันก็จะนำพาเราเลิก ได้เองแล้วเราก็รู้อยู่ว่าอะไรเป็นต้นเหตุให้ทำให้เรา หมดทุกสิ่งทุกอย่าง ไอ้นี่สั่งการ แต่ไอ้นี่เป็นคนลงมือทำทุกอย่างถ้าไอ้นี่ไม่ทำรั้งทุกอย่างทุกอย่างก็ไม่เกิด ใช่ไหมครับผม และแล้วผมต้องขอจบคลิป EP 63 ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ